แล้วมึงไม่พูดแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กี้ชาย ชายสี่มีเกี๊ยว โอ้
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่อะไรวะ ตลาดย้อนยุคเจริญกรุงแฟร์ อันนี้คือเขามาแบบจัดเป็นอีเวนต์เหรอ
เออนานๆทีไงมันไม่ได้เปิดนานแล้วไงเป็นปีแล้วไงแต่ก่อนเปิดทุกๆสิ้นเดือนไงต้องลองไปดู
อ๋อนานๆที เออ เข้ามาในงานนี้ก็เจอก่อนเลย โอ้โห โอ้โห แม่งตีลังกา โอ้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 เอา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 
ถ้าเกิดโดดแล้ว
ฮะ
ตกออกจากรั้ว
ก็เจ็บไง
มันมีไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ไอ้บ้านลมอ่ะหนูเคยมีประวัตินะเคยมีประวัติไม่เล่นเขาเรียกอะไรสไลเดอร์ปะ
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
ตรงนั้นอ่ะไอ้ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ เออ บ้านลม บ้านลม บ้านลม
ไม่เล่นเพราะว่า เหมือนแบบว่าเดินลงมาจากบันไดใช่ไหม เราสวนกันอ่ะมีคนถีบหน้าหนูก็ไม่เล่นอีกเลย
อ่า <laughs> มีคนถีบหน้าเลยเหรอ โอ้โห แม่งโคตรโหดเลยตอนเด็กอะ
เด็กถีบหน้าใช่
<laughs>
เออไม่เล่นอีกเลย
โอ้โห สี่สิบไปไป โอ้โห หกสิบ เจอตกได้โคตรเยอะเลย โอ้โห ไอ้บุมแดนดิ เต้นดิ บุมเต้นดิ
อ่าตะกร้าหนึ่งครับห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับอ่าโยนเข้ากดใหม่ก็รับไปเลยนะครับ
บ้านผีสิงปะ
ไหน มีบ้านผีสิงด้วยเหรอ ไหนวะ อ๋อ นั่นไงบ้านผีสิง เอาบ้าล่ะ
ไม่เอา
เอาบ้าล่ะ เอาป่ะ
ไม่ต้องก็มาดิครับ
ฮะ เออ
โยนกำไรครับโยนกำไรครับ
เฮ้ยรถบัมป์อ่ะ
โค้กขวดใหญ่น้ำมันพืชเราก็มีนะครับ
โยนลงห่วง
อ่าเข้าขวดไหนก็รับกันไปเลยนะครับเอาวงละบาทเดียวครับวงละบาทยี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาท
เอาแล้วนะครับนี่น้องบูม
เอาวงละบาทเดียวครับบาทเดียวครับวงละบาทเดียวโยนเข้าขวดไหนก็รับไปเลยนะครับโค้กสไปร์คาราบาว
เออ
อยากเอาอะไร
เป๊ปซี่โค้กขวดใหญ่นะครับ
อะไรนะ
อยากได้อะไร
น้ำมันพืชนะครับ
อยากได้อะไร
รับกันไปเลยนะครับเข้าขวดไหนรับไปเลยครับ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เอาวงละบาทเดียวนะครับวงละบาทเดียวครับ อ่ายี่สิบห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับตะกร้าหนึ่งมีห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับอ่าสนใจก็เล่นกันได้นะครับ อ่าโยนกำไรครับโยนกำไรนะครับบาทเดียวครับบาทเดียวนะครับวงละบาทเลยนะครับ อ่าตะกร้าหนึ่งครับมียี่สิบห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับ
มึงโยนอะไรของมึงเนี่ย
เอาลองโยนดูดิ
อ่าโยนเข้าขวดใหม่ก็รับเดียวครับ
มามามาโยน โยนด้วยโยนด้วยมามามา
อ่ายี่สิบห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับอ่าตะกร้าโยนกันได้นะครับกำไรครับวงละบาทเลยครับ อ่าเข้าขวดไหนก็รับกันเลยนะครับเข้าคาราบาวก็รับคาราบาวครับโค้กสไปซ์เป๊ปซี่ครับเข้าขวดไหนรับกันไปเลยนะครับ อ่าวงละบาทเดียวนะครับ
เอาเอาที่มันมีแบงค์ร้อยอะ
ตะกร้าหนึ่งมียี่สิบห้าวงครับยี่สิบบาทนะครับ
เอาที่มีแบงค์ร้อยด้วยเหรอ
อ่าสนใจก็ลองเล่นดูได้นะครับตะกร้าหนึ่งมียี่สิบห้าวงยี่สิบบาทนะครับ
มันโดนไฟอ่ะ
อ่าวงละบาทเดียวครับบาทเดียวครับวงละบาทเดียวโยนเข้าขวดไหนก็รับไปเลยนะครับโค้กสไปซ์คาราบาวเป๊ปซี่โค้กขวดใหญ่นะครับน้ำมันพืชนะครับรับกันไปเลยนะครับเข้าขวดไหนรับไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านโค้กสไปซ์นะครับคาราบาวเป๊ปซี่นะครับอ่าโค้กขวดใหญ่น้ำมันพืชเราก็มีนะครับเข้าขวดใหม่ก็เอาไป
เยี่ยม
โยนเป็นสิบกว่าห่วงไม่เข้า
เลยนะครับ อ่าเข้าขวดใหม่ก็รับไปเลยนะครับเอาวงละบาทเดียวครับวงละบาทเดียวครับ
อ่า
แม่งเดินไปโยนห่วงเดียวเข้าเลย
อ่ายี่สิบห้าวงครับสิบบาทนะครับอ่าตะกร้าหนึ่งมียี่สิบห้าวง
อะไรนะ
มันจะมันจะยิงสูงกว่าเลเซอร์ดูเลเซอร์มันอยู่ข้างล่าง
ยังไงนะ
ลองยิง
แบบนี้ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ครับ
เอ๊ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวไปดูไอ้บูมมั่ง มันเบี่ยงออกตลอดเลยว่ะ เนี่ย
นี่ดูเซียนดู
นี่ เล่นเกมบ่อยเล่นเกมบ่อย
ปืนจริงก็จับมาแล้ว
เออเล่นเกม เออ
เอาไหนเอาลูกไหนเอาลูกนี้
โหเขาตั้งใจอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหมอ่ะ ได้
ไม่ได้ครับต้องให้สีดำหายหมดนะ
อ๋อ ต้องให้สีดำหายหมด
เหลือเนี่ยเหลือเศษอะ
ไหน อ๋อเอ้ยเซียนว่ะเซียนว่ะเอ้ยเอาว่ะแม่งโคตรเซียนเลย เอาว่ะปลาโป่งปลาโป่ง ในสามดอกเนี้ย ปลาด้วย ดอกไหนก็มีรางวัลดอกไหนก็มีรางวัล
ถ้าปาไม่ได้เลย
เออ อะไรนะ
ถ้าปาไม่ได้เลย
ได้ดิมันต้องได้ดิวะเอาเลย เออเอาเลยเอาเลย เอ้ย โอ้ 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 ลุงได้สองดอก
ข้างล่างหนึ่งตัวเลือกเลย
เอ้ยได้หนึ่งตัว ไหน
อย่าลังเลลังเล
เอาไหนเอาก๊อตเอาก๊อตซิลา
เอาลูกโป่งมาหนึ่งลูก
เอาลูก
มีไดเสาร์ด้วยนะ
เออเนี่ยอันนี้ก็ไดเฉาป่ะ
ไดเสาร์อันนี้มันหน้าบานนะ
อ่าไม่เป็นไรเอาตัวนี้แหละเท่ดี เอ้ย เอ้
อะไรนะ
ยก็ดีเลยก็ดีเลยเอ้ย เอาว่ะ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 
แต่ลูกแรกนี่เมาเลย
อะไรนะ
ลูกแรกเมา
โอ้ไกลขนาดนั้นยังโอ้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  ไปไปต่อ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  กติกาคือยังไงนะ
ปลาไม่ปลาไม่ปัก
กติกาคือปลานี้ไปแล้วมันไม่ปักนะ อ่ะ โดอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออเยอะเยอะ
เอาเลย โอ้โห เฮ้ยไม่เป็นไรยังมีโอกาสตั้งสองดอก เอ้ย
ฝายมันแรงๆหน่อยดิหนึ่งตัว
เออ โอ้ยบูม
จริงเงี้ยปลาแม่นจังเลย
เออดีอย่างงี้ปลาแม่นจังเลยอะไรนะ
อยากลอง
อยากลอง
เออ
อ่ะเอาดิ
หลังเส้นตัวใหญ่เลยเส้นตัวเล็ก จ้า
อะไรนะหลังเส้นตัวใหญ่
อ่ะ ไปแรงๆไปแรงๆ
ไม่ถูกโฟมอ่ะ
ไปเลย ไปเลย
ก็
เฮ้ย อย่างวะ
แม่จริงนะเรา
อย่างวะ
เออ
ไปต่อไป เขาบอกลองฟรีไม่เสียตังค์ ให้ได้ให้ได้ไงให้มึงเล่นเป็นเหรอ
ปลาไม่ปักให้ตัวใหญ่จ้า
อะไรวะ
เอาไง
แต่พอไปเล่นพอไปเล่นอาจจะเสียตังค์แล้วไม่ได้ก็ได้นะ
กี่ลูกอะลูกเดียว
เลขสองแรกกลางได้หนึ่ง
หนึ่งลูกยี่สิบบาทสามลูกห้าสิบ
ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว
เฮ้ยเราได้รางวัลวะ อย่างวะ
อ่า ได้อันเดียว
ได้ คือ คือเราลงเล็กสองใช่ไหมแล้วพี่เขาบอกว่า เปลี่ยนเป็นกลางหนึ่งก็ได้แล้วเราก็เอากลางไปสองตัว อ่าเราก็เลยเอากลางสองตัวดีกว่า
ดอกละตัวค่ะดอกละยี่สิบบาทค่ะสามดอกห้าสิบ
ไอ้เอาว่ะมันเป็นการตลาดว่ะ
เก้าเลขเก้า
เริ่มต้นที่หมายเลขสิบสอง
เดี๋ยวนะมาถ่ายอะไรตรงบิงโกเนี่ย
สิบสองวาง
อันนี้อันนี้เราพอจะรู้อยู่ว่ามันเป็นหมี
ไปกันต่อที่
แต่นี้มันคือตัวอะไรวะ
หมายเลขสิบเอ็ด
มังกร
เทพเจ้ามังกรเนี่ย
ดราก้อนบอล
สิบเอ็ด
มูชูเหรอ
ต่อให้
ในในเรื่องอะไรนะมูหลานวะ
มู่หลานตัวสีแดง
เออ
หมายเลขสิบหกใส่ลงไป
มันเหมือนจะตายแล้ว
มันไม่มีไส้
ผอมแห้งแรงน้อยใช่ไหม
ไปกัน
เฮ้ย เฮ้ยน้อง ไปไหนวะ
จะมาเป็นแฟน อยู่ในส่วนคิงอยู่บน
ชิบหาย
งามงามตัว ก็อยากให้อานั้นเปิดใจหันมาแนวน้องก็ได้จากไปก็ยัง สิมีบุญในส่วนคิงอยู่บนดอ
นั่นคืออะไรอ่ะ น่ารักชิบหายเลย
เครื่องดื่มชื่นใจตรงนี้นะคะ ราคา แปดสิบบาทเท่านั้นเรียนเชิญเราสาวสวยกันด้วย
ร้อนมากอะเมื่อกี้
ลุงอ่ะ
แต่มันถูกดีนะ
คืออะไร
มันถูกดี มันคือยำ
ปูม้า
อ่าปูม้ากุ้งสด
กับกุ้ง
ห้าสิบบาท
แต่ดูเหงื่อ
แต่แบบ คนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมาก อันนี้คือเหมือนพริกไทยเลยฮะ เนี่ยเหมือนพริกไทยเลย
ตัวเกียงไงก่อนไหมคะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ตัวเกียงไงก่อนไหมคะ
<laughs> เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงยี่สิบ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ซูชิคำละสิบบาท
มีแอลกอฮอล์ป่ะ
อะไรนะ เฮ้ยมึนเมาเหรอ
เฮ้ยแอลกอฮอล์ล้างมือ
มึนเมาเหรอ อ่ามึนเมาเหรอ
จับตีนมา
อะไรนะ
จับตีน
จับตีน
หินตำ
ตอนนี้เรา รอจีบูมันซื้อของข้างใน ก็เลยมาปิดคลิปก่อน ก็ไม่ไหวแล้วอะตอนนี้ดูเหงื่อดิ ไม่ไหวแล้ว
จะเปียก
คือ มางานวัดเงี้ยมันมีข้อดีก็คือว่ามันเขาเรียกอะไร ให้ธุรกิจขายได้แล้วก็ คนก็อยากจะมาเที่ยวกัน เงินมันหมุนเวียนอะเออได้ออกมาจับจ่ายใช้สอย คนขายก็ขายได้อะไรเงี้ย แล้วบรรยากาศแบบเนี้ยมันไม่ได้มีนานละ ก็ happy ดีนะ มันก็ไม่ได้แพงอะนะ เดี๋ยวอาจจะมีงานวัด เขาเรียกว่างานวัดไหมอันเนี้ย
อืม
หรือเปล่าวะ
ใช่นะ
เออนะ
งานวัดแต่ไม่มีวัด
<laughs>
<laughs> คืองานอะไร
วัดอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อวัดอยู่ตรงข้าม
วัดอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
พวกเราอาจจะได้เห็นงานแบบเนี้ย บ่อยขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเรียกว่าเปิดประเทศปะวะ เขาเรียกว่ามันก็จะมีงานอะไรมาจัดมากขึ้นอ่ะนะ
เป็นลม
เออ ก็สนุกดีนะ เหงื่อออกมาก ซื้อไปซื้อของกินนี่คือแบบว่าไม่ไหวอ่ะ คนเยอะเกินอ่ะ แต่ถ้าอยู่ของเล่นเนี่ย รู้สึกว่าจะหมดตังค์เยอะกว่านี้อีก แต่ได้แค่นี้ก็ happy แล้วล่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ กด sub ด้วย